ไม่มีไม่มีผมก็ไปแล้วนะ อ้าวก็เขาบอกไม่มีไง เมื่อกี้เขาบอกไม่มี ฉันบอกมีอ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ามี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 ก็สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ ก็ สบายดีเนาะสบายดีเนาะ แล้วหรอกวันนี้วันนี้พี่ลงผมเพราะว่าอยากจะเล่าความในใจ ว่าฉันเก็บความลับนี้มาสองปีแล้ว ก็เลยแบบอ่ะใช่อยากเล่าใช่อยากเล่า อยากเล่าอยากเล่า คือคือเก็บความลับนี้มาสองปีแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราได้ปลดปล่อยมันออกมาสักที เพราะว่าอย่างที่เราเคยทวิตไปว่าแบบเฮ้ยแบบปีสองพันยี่สิบสี่แบบจบไปหกโปรเจกต์เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหกที่ทำให้จบ ไปได้นะครับผม ฮะ มันฉายไปแล้วไงอีกห้าฉายไปแล้วโอ้พี่ผมก็ไม่ไหวนะ ผมจะตายเอานะ ไม่ก็ก็เหลืออีกสองไงเหลือคุณทีกับสกาเลตไง เออ เอาที่คิดว่าจะออนหรืออะไรที่คูณสองเข้าไป ไม่เป็นไรพี่รอได้ใช่ไหมพรุ่งนี้ ใครบอกพรุ่งนี้ ซี ซีรีส์สิบหกตอนที่จะให้ออนพรุ่งนี้โดยที่ยังไม่ถ่ายเลย นี่มันเป็นละครละครไม่ใช่ละครคุณธรรมนะเราจะถ่ายอะไรไม่ได้นะไม่ได้นะ โห คุณ มันไม่ได้มันไม่ใช่จะออนเร็วได้นะคุณเออไม่หรอกว่า ก็ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับผมที่ฝากทุกคนด้วยก็เรื่องดาราเนี่ยแหละก็เก็บเป็นความลับมาอย่างแสนนานนะครับผมกว่าจะทำได้กว่าจะ ปั้นกันมาได้นะครับผมก็ ครับ คืออะไรอ่ะ ขนม น่าน่ากินนะ ใช่ใช่ก็เลยแบบอยากจะมาเล่าหน่อยว่าแบบเป็นความลับที่เก็บมาสองปีแล้วแล้วก็เอ่อถ่ายไว้ตั้งแต่ตอน ช่วงก่อน วี อาร์ คือเรารักกันอีกครับผมใช่ใช่แล้วก็แบบถ่ายจบตอนที่แบบ วี อาร์ เปิดใหม่ๆเลย ก็เลยแบบเป็นโปรเจกต์ที่เก็บไว้นานมากๆแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาบอกให้ทุกคนกันฟังแล้วตอนนั้นยังเป็นอีกร่างหนึ่งอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนนี้ก็เด็ก อ๋อเหรอตอนนี้ก็เด็กเหรอ อ่าถ้าถ้าไม่เด็กต้องอายุเท่าไหร่ ห้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบนี่ไม่ใช่แค่พ่อคนนะเป็นอาเหล่ากงเลยนะ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบจะอยู่ไม่ถึงกันสิประเด็นอ่ะ อ๋อเป็นเป็นเด็กตลอดไป อ่าก็คือ ถึงแม้ร่างกายเราโตแล้วแต่จิตใจเราเป็นเด็กตลอดไปเนาะ แม่ไม่ให้โต ผมต้องถามแม่ผมจริงๆไหมเนี่ย อะไรนะ อะไรนะ อันนี้งานเดียวกับใบขับขี่ไหมอ๋อใบขับขี่มอไซค์เหรอ ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋อเลย เข้าใจยังว่ามันนานแค่ไหนมาแล้ว ว่ามันคือนาน ชาติเศษที่แล้ว ชาติชาติเศษเลยชาติเศษเลยมันมันนานมากมันนานมากแล้วก็แบบก็เป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าได้ up skill เยอะมาก ดังนั้นก็ การแสดงที่คุณได้เห็นในซีรีส์เรื่องนี้คือก่อนที่จะได้ up skill จากเรื่องนี้ ดังนั้นก็ฝากกันด้วยนะครับผม ครับผม ฮะ รูปเบอร์ อ๋อ อ๋อไม่มีอะไร คือ คือไม่มีรูปลงแล้ว เอาเหรอฉันลงรูปพร้อมกันเหรอ โชคชะตามันทำให้รวมพร้อมกันเหรอ อะไรนะ รูปที่ญี่ปุ่น ไม่ได้ถ่าย <laughs> ก็ถึงบอกไงถึงบอกว่าเป็นความจริงไงว่าไม่มีรูปลงแล้วไง เพราะว่าตื่นแต่นอนใช่ไหมใช่ ใช่โฟร์บอกแล้วโฟร์บอกแล้วจริงเหรอ เช้า ใช่เพราะว่าเขานัดกันสิบโมงแล้วผมอุตส่าห์บอกเขาด้วยนะให้มาปลุกผมด้วยซึ่งเขาก็เดินมาปลุกผมจริงๆแล้วผมก็ผมตื่น ผมตื่นไปเปิดประตูแล้วบอกพี่แกว่าเดี๋ยวตามไป แล้วพอปิดประตูปุ๊บไม่รู้ยังไงไม่รู้แต่ผมรู้อีกทีก็คือว่า ผมมีสายเข้ามา แล้วเขาก็บอกผมว่าเออภูวินทุกคนอยู่ข้างล่างแล้วนะอาบน้ำเสร็จหรือยังแล้วผมก็งงเงียงงเงียอยู่หันมาดูนาฬิกาอุ้ยบ่ายสองครึ่งแล้วเอ๊ะเขานัดไปบ่ายเขานัดไปสนามบินบ่ายสองครึ่งนี่หว่าอ้าวตายแล้ว เราไม่ได้อยู่เมืองไทยญี่ปุ่นมันอากาศมันติดลบเนาะ นี่นี่นี่ญี่ปุ่นอากาศมันติดลบ ถึงตื่นมาอาบน้ำก็ไม่ไหว ครับ พูดรอดไป นะ ญี่ปุ่นมันทำไมนะ เอาไปเหมือนกันไปอาบน้ำ พี่มีความทนทานต่อความเย็นได้ดีมากครับชื่นชม ครับแต่ผมไม่ไหวครับหนาวครับ <laughs> ฮะ อะไรนะ แช่ออนเซ็นหรือเปล่า มันไม่มีออนเซ็นที่แช่สิพี่แต่ว่าถ้าไปได้ก็อยากไปอยู่ครับอยากไปถ้าไปได้ก็อยากไปอยู่ โอเค พี่ชื่ออะไร ชื่อต้นครับ ในเรื่องนั้นหรอ เนี่ยคือ พวกเธอทำฉันโดนปรับแล้วโดนฟ้องอ่ะ อะไรนะ ฮะ ช่วยหาร มันจะไม่ใช่แค่หารเลยสิเขาจะไม่ให้ฉันเล่น Netflix อีกเลยนะสิ ฮะ ถ้ามีเขาจะไม่ให้ผมเล่นอีกสิถ้าผมหลุดนะสิ ก็ให้ไม่หลุดไงจะอ๋ออืม ผมขอร้องเลยผมยังอยากทำงานอยู่วงการนี้ต่อพี่ ฮะ อายุเท่ากันอ้าวงั้นเรียกไอ้อย่าเลยดีกว่า อะไรอะไรเราเราเขียนอะไรเราเขียนอะไรเราเขียนว่าอะไร ว่าแล้วว่าต้องอ่านล้อเล่นอ้าวโอเคขอบคุณครับ อ่าอ่าที่จะว่าที่จะบอกว่ารักนะอืม อืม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  ฮะ รักเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเพราะรักมากกว่า ก็ก็นั่นแหละคือประเด็นหลักๆของวันนี้คืออยากมาเล่าให้ฟังว่าแบบดาราเราผ่านไปนานแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยติดตามแล้วก็คอยอยู่กับโปรเจกต์ลับของเรานะครับผมบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามเราแล้วตั้งแต่พูดเรื่องโปรเจกต์ลับไปตั้งแต่วันแรกแต่ว่าก็ฝากกันด้วยนะครับผมก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บอกเลยว่าบทเข้มข้นมากสนุกมากนะครับผมแล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นผมได้ในมิติใหม่ๆนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ on เร็วๆนี้ครับ เก่งมากเหรอก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละแล้วก็ปีนี้ตรุษจีนปีนี้นะครับขอให้เป็นตรุษจีนที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักกันเยอะๆนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอลาไปกินข้าวก่อนนะครับผมเพราะว่าเอาอะไรอังเปา บอกแล้วให้ไปเปลี่ยนนามสกุล ฮะ ไปเขตด้วยกัน ไปเขตด้วยกันมันจะไม่ใช่เปลี่ยนนามสกุลเลยนะ มันจะเป็นจบอย่างอื่นนะ ไปปะล่ะ ยอม ยอมปะล่ะ ตอนนี้ดูไม่ ครับผมก็ขอให้ตรุษจีนปีนี้เป็นตรุษจีนที่ดีสำหรับทุกคนนะครับไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย ครับ ผมรับอังเปานะครับเพราะผมก็ไปจ่ายน้องๆในบ้านผมนะครับ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นตรุษจีนสวัสดีครับ